เรื่องผมผี เทียนเป็นพนักงานที่ขายของในบริษัทแห่งหนึ่งที่กรุงเทพด้วยอาชีพที่ต้องใช้หน้าตาพบปะกับผู้คนทำให้เทียนต้องใส่ใจตัวเองเป็นพิเศษทั้งการดูแลหน้าตาและเสื้อผ้าแต่ด้วยกรรมพันธุ์ที่ได้มาทำให้ผมของเทียนเริ่มร่วงตั้งแต่อายุไม่ถึง30จนเขารู้สึกว่าผมบางไปมากโดยเฉพาะที่ปลายด้านหน้าเทียนจึงมักถูกเพื่อนทักว่าหัวล้านอยู่บ่อยๆจนเขารู้สึกไม่มั่นใจเทียนจึงได้ค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ได้เจอกับร้านค้าซึ่งขายวิกผมทรงผู้ชายและก็เป็นผมของคนจริงๆเขาจึงตัดสินใจสั่งซื้อวิกผมนั้นมาในราคาไม่ถึงพันพอได้วิกมา เขาก็มาลองใส่ดูที่หน้ากระจกซึ่งมันก็เข้ากับใบหน้าและก็ดูเป็นธรรมชาติดีหลังจากที่เทียนลองใส่ดูจนพอใจแล้วเขาก็ถอดไปแขวนไว้ในตู้เสื้อผ้า จากนั้นก็ไปอาบน้ำเพื่อที่จะเข้านอนขณะที่นอนหลับอยู่เทียนก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงดังกุกกักมาจากตู้เสื้อผ้าตอนนั้นเทียนงัวเงียและก็ไม่ได้สนใจเพราะเขาคิดว่าเป็นหนูเลยหลับต่อแต่พอหลับไปได้สักพักเขาก็ต้องสะดุ้งตื่นอีกครั้งเพราะเสียงกุกกักในตู้มันดังขึ้นอีกรอบแถมคราวนี้ยังดังขึ้นกว่าเดิมเทียนหลับต่อไม่ลงเขาเลยลุกจากที่นอนและเดินไปเปิดไฟ เพื่อจะไปเปิดดูในตู้เสื้อผ้าพอเปิดประตูตู้ออกมาเขาก็เห็นวิกผมหล่นไปกองอยู่ที่ข้างล่างเทียนจึงแหวกเสื้อผ้าและเช็คดูว่ามีตัวอะไรที่ทำให้เสียงดังแต่หาจนทั่วก็ไม่เจอตัวอะไรเลยเทียนจึงคว้าวิกจากพื้นตู้เพื่อกลับไปแขวนไว้ที่เดิมแต่พอเขาจับวิกเขาก็รู้สึกแปลกๆเพราะมันอุ่นมากคล้ายกับมีใครเพิ่งใส่มันไป แต่เทียนก็ยังมองในแง่ดีว่าคงเป็นเพราะอยู่ในตู้เลยทำให้อุ่นอยู่พอแขวนวิกเสร็จกำลังจะปิดตู้ จู่ๆไฟในห้องก็ดับพร้อมกับเสียงดังกุกกักในตู้ที่ดังขึ้นมาจนเขาได้ยินชัดเจนเทียนยืนนิ่งท่ามกลางความมืดแล้วก็พยายามจะเพ่งเข้าไปในตู้ จนสายตาของเขาปรับสภาพได้ก็พอมองเห็นลางๆแต่สิ่งที่ทำให้เทียนแทบช็อกก็คือเขาเห็นใครบางคนซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่คนกำลังนั่งอยู่ในตู้และจ้องมองมาเทียนยืนแข็งทื่อทำอะไรไม่ได้จนประตูตู้เสื้อผ้าเปิดออกมาอย่างแรงจนกระแทกตัวเทียนล้มลงไปนอนบนพื้นแล้วร่างในความมืด ค่อยๆคลานออกมาจากตู้ในตอนนั้นไฟก็เริ่มติดติดดับดับๆคล้ายกับแสงแฟลชเวลาถ่ายรูปมันยิ่งทำให้เห็นลักษณะของร่างนั้นชัดเจนว่าเป็นผู้ชายผมยาวหน้าตาคล้ายกับคนจีนแต่ไม่ใส่เสื้อผ้าเลยสักชิ้นพอเทียนเห็นแบบนั้นเขาก็รีบหลับตา ในหัวตอนนั้นคิดอะไรไม่ออก เพราะเขากลัวมาก จนลืมว่าต้องทำยังไง จากนั้นเขาก็สะดุ้งเมื่อมีเส้นผมมาถูกหน้า แขนทั้งสองข้างของเขาถูกมือที่เย็นเฉียบ จับขึงและกางออกไป ทำให้เทียนต้องลืมตาดูโดยอัตโนมัติ ซึ่งภาพที่เขาเห็นนั้น เป็นภาพที่สยองที่สุดในชีวิต เพราะชายผมยาวกำลังนั่งคล่อมร่างของเขาอยู่ และก้มลงมาจ้องตาเขา ระยะห่างของใบหน้านั้นไม่น่าจะเกิน2 คืบ เทียนพยายามดิ้นสุดแรง แต่ก็ขยับได้แค่ช่วงขา ส่วนท่อนบนนั้นขยับไม่ได้เลย พออ้าปากตะโกน ก็ไม่มีเสียงออกมา น้ำตาของความกลัวก็เริ่มไหล เทียนจึงหลับตาและคิดได้แค่ว่า อย่าทำอะไรเขาเลย เทียนคิดอยู่แค่ประโยคซ้ำๆนั้น จนมารู้สึกตัวอีกที ก็ตอนได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกในตอน6 โมงเช้า เขายังนอนอยู่ที่หน้าตู้เสื้อผ้าที่ประตูเปิดอ้าอยู่ พอมองดูรอบๆ ทุกอย่างก็ปกติดี แต่พอมองกลับมาดูที่ข้อมือ ก็เห็นว่ามีรอยช้ำทั้งสองข้าง เทียนจึงมั่นใจว่าเขาไม่ได้ฝันไป เขาจึงรีบลุกขึ้น และเปิดดูตู้เสื้อผ้า วิกผมที่ซื้อมาก็ยังตกไปกองอยู่ที่พื้น เทียนจึงยกมือไหว้ก่อน แล้วหยิบขึ้นมาแขวน จากนั้นเขาก็ไปอาบน้ำแต่งตัว ก่อนออกไปทำงาน เขาก็คว้าวิกผมติดมือไปด้วย และวางไว้ตรงข้างที่นั่งคนขับ ในใจก็คิดว่าจะทำยังไงกับวิกผมดี จะไปส่งคืนที่ร้านขาย หรือเอาไปทิ้ง จนเขาขับรถไปถึงลานจอดรถของที่ทำงาน เทียนก็รีบออกจากรถ โดยไม่ได้สนใจวิกผมเลย แต่พอเดินออกมาได้สักพัก เพื่อนที่ทำงานก็เดินมาทักว่าใครนั่งรถมาด้วย พอเทียนได้ยินที่เพื่อนถาม ก็ตกใจ เลยรีบถามกลับมาว่า ผู้ชายผมยาวใช่ไหม เพื่อนก็พยักหน้าทันที เทียนก็ไม่ได้ตอบอะไร เขารีบวิ่งไปหน้าบริษัท ซึ่งมีศาลาพระพุทธรูป และศาลพระภูมิตั้งอยู่ เขาจึงรีบไปไหว้ และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง จากนั้นเขาก็เข้าไปในบริษัท แต่ในใจก็ยังคิดฟุ้งซ่านอยู่ว่าจะทำยังไงกับวิกผมดี แล้วก็ตัดใจว่าจะไม่ใส่แล้ว จนช่วงพักเที่ยง เทียนก็ขับรถออกไปที่ไปรษณีย์และส่งวิกผมกลับไปให้ที่ร้าน พร้อมกับเขียนข้อความใส่ในกระดาษไปว่า ใส่ไม่ได้ ไม่ต้องส่งกลับ หลังจากที่เขาส่งวิกผมกลับไป เทียนก็ไม่เจอกับเรื่องหลอนอีก แล้วก็ไม่รู้ว่าวิกที่ส่งกลับไปที่ร้านนั้น เขาจะเอาไปขายต่อให้กับคนอื่นอีกหรือเปล่า ใครที่กำลังมองหาวิกผมทรงผู้ชาย ก็ระวังให้ดี ไม่แน่ว่าวิกผมที่คุณกำลังจะซื้อ อาจจะมีของแถมบางอย่างติดไปด้วย